เป็นพระเอกสุดฮอตมากความสามารถสำหรับไบรท์นรภัทรนักแสดงชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยกำลังมาแรงแซงโค้งที่นอกจากหน้าตาดีแล้วความเก่งความสามารถของเขาก็มาเต็มเปี่ยมอีกด้วยทำให้มีแฟนคลับหลงรักทั่วเอเชีย ซึ่งสำหรับความรักหลายๆคนก็เริ่มสงสัยว่าหนุ่มไบรท์นั้นเคยกุ๊กกิ๊กกับสาวแก้มป่องสุดน่ารักอยู่หรือเปล่า หลังจากที่เห็นว่าเขาทั้งสองคนไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆล่าสุดนะคะทั้งคู่ลงรูปและก็สตอรี่ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าต่างคนต่างลงที่อยู่เดียวกันอีกทั้งฝ่ายหญิงสาวแก้มป่องคนนี้ก็ได้ลงคลิปสั้นๆของตัวเอง คาดว่าอยู่ในรถของหนุ่มไบรท์อีกด้วยท่ามกลางแฟนคลับฮือฮาและก็ยินดีกับความรักครั้งใหม่ของหนุ่มไบรท์ทั้งที่บอกว่าเหมาะสมและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมาตลอด ถ้าใช่แฟนจริงๆ ก็ถือว่าพวกเขาไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดอะไร มีรูปไปเที่ยวด้วยกันหลายครั้ง ลงรูปที่อยู่เดียวกันเสมอ สาวคนนี้จะใช่ตัวจริงอย่างที่หลายคนคิดหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอหนุ่มไบรท์ออกมาเฉลยกันนะคะ